เสร็จไปอีกหนึ่งลำนะครับสำหรับ Toyota Hiace นะครับที่เตรียมส่งมอบลูกค้านะครับเดี๋ยวคันนี้มีตกแต่งอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับผมยุทธ SCD นะครับก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องทางติดต่อของพวกเรานะครับ SCD Auto Seat ที่ขึ้นทางด้านล่างนี้นี้เลยนะครับ เริ่มเลยนะครับคันนี้นะครับมีการตกแต่งนะครับแปลงโฉมหน้าคันนี้ใหม่นะครับเป็นสไตล์ แอล เอ็ม สามห้าศูนย์นะครับ เราจะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับไล่ตั้งแต่พวกฝากระโปรงหน้านะครับแล้วก็ชุดคิ้วไฟ daylight นะครับพร้อมด้วยกระจังหน้าและสเกิร์ต พร้อมไฟเลี้ยวนะครับด้านด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านบนไฟไฟหน้านะครับแบบ sequential นะครับ อ่า ไฟหน้านะครับเราให้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับแบบสามลูกเป็นลูกแก้วสามลูกนะครับตัวนี้ให้ความสว่างนะครับเวลาเดินทางกลางคืนนะครับไฟหน้าก็จะสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ ไล่มาด้านข้างนะครับ คันนี้นะครับมีการติดตั้งนะครับเป็นชุดคิ้วรอบคันนะครับไล่ตั้งแต่หน้าไปยันท้ายหลังเอ่อท้ายรถเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูก่อนคันนี้มีการติดตั้งเพิ่มเติมนะครับเป็นชุดล้อแม็กเอ่อล้อแม็กของ แอล เอ็ม Lexus นะครับเป็นสไตล์ แอล เอ็ม Lexus เลยนะครับเป็นขนาดขอบสิบแปดนิ้วนะครับรัดด้วยยางโตโยนะครับ Foxet ซี อาร์ วัน เอส ยู วี นะครับตัวนี้เป็นยางสมรรถนะสูงนะครับเราก็ใส่ให้กับรถคันนี้เช่นกันนะครับ ไล่มาเลยนะครับด้านหลังนะครับ ไล่ยาวมานะครับมีเป็นเอ่อสเกิร์ตด้านข้างนะครับพร้อมคิ้วโครเมียมนะครับเราก็มีติดตั้งให้พร้อมเลยนะครับกับรถคันนี้นะครับ อ่าไล่มาถึงด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับกันชนหลังนะครับเราก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นสไตล์แบบ แอล เอ็ม Lexus นะครับ มีคิ้วโครเมียมด้านล่างนะครับแล้วก็พร้อมไฟทับทิมสะท้อนแสงนะครับกลางคืนนะครับแล้วก็ยังมีไฟเลี้ยวนะครับที่เราปรับเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับพร้อมด้วยไฟคาดกลางพร้อมโลโก้ Toyota ขนาดใหญ่นะครับเพิ่มความสวยงามและดุดันให้กับรถคันนี้นะครับเช่นเดียวกันกับตัวสปอยเลอร์นะครับตัวนี้เราก็มีให้นะครับพร้อมชุดไฟเบรกนะครับตัวนี้ มีติดตั้งให้พร้อมเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะครับตั้งแต่ห้องโดยสารคนขับนะครับว่ามีตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็มาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านคนขับนะครับคันนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนใหม่หมดทั้งหมดเลยนะครับเรียกว่า หรือทำใหม่ทั้งคันนะครับเริ่มต้นเลยนะครับก็ตั้งแต่ชุดเสา A นะครับตัวนี้มีการหุ้มลายไม้นะครับเป็นวัสดุ piano black นะครับแล้วก็เสาด้านข้างพร้อมเอ่อพวกเพดานนะครับพวกนี้เราหุ้มเป็นหนัง Alcantara นะครับเป็นผ้า Alcantara ตัวนี้ทำให้ดูรถแบบว่ามีความหรูหราสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไล่ลงมาที่ปุ่มควบคุมนะครับสวิตช์ด้านฝั่งคนขับและข้างคนขับอะไรเงี้ยแล้วก็แผงหน้าปัดต่างๆเนี่ยเรามีการหุ้มเป็นวัสดุ piano black ทั้งหมดเลยนะครับพร้อมด้วยพวงมาลัยนะครับเรามีการหุ้มหนังตัดเย็บหุ้มหนังใหม่นะครับแล้วก็หุ้ม piano black เช่นกันนะครับพร้อมมีปุ่มพวก control อะไรเงี้ยยังสามารถใช้งาน ต่างๆอะไรเงี้ยใช้งานได้ปกตินะครับ ไล่มาที่เบาะคนขับนะครับ มีการตัดเย็บหุ้มหนังใหม่เช่นกันนะครับ พร้อมกับเสริมใยฟองน้ำนะครับ เพื่อเอ่อเพิ่มความนุ่มนวลขึ้นมานะครับ มากกว่าหนังเดิมที่เอ่อของเดิมนะครับ ที่เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ ตัวนั้นจะทำให้แบบว่ากักเก็บฝุ่นนะครับ เอ่อหนังของเราเนี่ยเราใช้เป็นหนังไมโครไฟเบอร์ nappa นะครับ ผิวสัมผัสจะนุ่มนวลนะครับ แล้วก็ให้ความเย็นสบายไม่อมความร้อนนะครับ ต่อมาที่เอ่อตรง เท้าแขนนะครับคอนโซลนะครับ ตัวนี้เราก็มีการติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ มีช่องเก็บของขนาดใหญ่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วนะครับ วางแก้วน้ำเยติได้สองใบนะครับ แล้วก็มีติดตั้งเพิ่มเติมเป็น ยู เอส บี นะครับ Type A และ Type C เพิ่มเติมไปกับรถคันนี้นะครับ เบาะเช่นเดียวกันกับเบาะด้านข้างนะครับ เบาะด้านข้างคนขับเนี่ยก็เป็นการหุ้มหนังใหม่ ใช้วัสดุไมโคร nappa เช่นกันนะครับ ไล่ลงไปนะครับ คันนี้มีการปูพื้นนะครับ เป็นปูพื้นไม้ลามิเนตนะครับ แบบเข้ารูปเต็มคันนะครับ คันนี้ทำตั้งแต่ ด้านหน้าห้องโดยสารคนขับยันด้านหลังเลยนะครับ ซึ่งปูเข้ารูปเต็มคันนะครับ เพิ่มความหรูหราและสวยงาม แล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อด้านหลังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารนะครับ ตอนหลังนะครับว่ามีการตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่าด้านหน้าตัวรถด้านข้างตัวรถเนี่ยเราจะมองไม่เห็นเลยนะครับว่าคันนี้มีติดตั้งอะไรเพิ่มเติมนะครับ อ่าคันนี้ก็มีการติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เป็นชุดบันไดไฟฟ้าตรงรุ่นนะครับ เป็นตรงรุ่นสำหรับ Toyota Hiace เลยนะครับผม แล้วก็มีการติดตั้งเป็นชุดประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เพิ่มความสะดวกสบายเวลาขึ้นลงรถนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะครับว่าข้างบนมีการทำอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นขึ้นมาเลยนะครับ คันนี้นะครับมีการ ติดตัวเพิ่มเติมนะครับ ชุดราวจับนะครับ เป็นราวจับที่ขนาด ใหญ่นะครับ แล้วก็ทำให้เราปีนขึ้นรถได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ และที่เห็นอยู่ด้านครับด้านหน้านี้เลยนะครับ คันนี้นะครับมีการติดตั้งนะครับ เพิ่มเติมนะครับ เป็นชุดเป็น partition นะครับ เป็นฉากกั้นห้องโดยสารนะครับ ตัวนี้จะเป็น partition แบบว่า มีกระจกกั้นนะครับ ตัวนี้สามารถกด ขึ้นลงได้เลยนะครับ กระจกแบบนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า เรียบร้อยก็ ตรงนี้จะมีคอนโซลด้านหน้านะครับ ตัวนี้ มีการทำเพิ่มเติมนะครับ เป็นโต๊ะไว้ทานอาหารหรือว่านั่งทำงานวางโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้เราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีติดตั้งนะครับ เป็นจอ Android นะครับ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ตัวนี้สามารถเล่นระบบ Entertainment นะครับ แล้วก็เครื่องเสียงเชื่อมต่อกับเครื่องเสียงภายในรถนะครับ และยังมีพวกชุดสวิตช์ควบคุมไฟต่างๆนะครับ ที่เรามีติดตั้งเพิ่มเติมให้ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี Type A Type C นะครับ ตัวนี้มีทำให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ด้านล่างสังเกตอีกนิดนึงนะครับ ด้านล่างเราจะมีต่อเอ่อเป็นสวิตช์ปลั๊กไฟบ้านนะครับ ตัวนี้สามารถไว้เสียบโน้ตบุ๊กอ่าประมาณนี้เวลาทำงานอยู่บนรถได้นะครับ มาต่อกันที่ เบาะนะครับตัวนี้จะเป็นชุดเบาะ วี ไอ พี เอส สาม นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นยอดนิยมและขายดีของที่ร้าน SCD นะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าหกทิศทางนะครับหุ้มด้วยหนังไมโครไฟเบอร์ Nappa นะครับตัวนี้ให้สัมผัสนุ่มนวลและเย็นสบายไม่อมความร้อนนะครับตัวนี้สามารถปรับนวดอุ่นเย็นนะครับแล้วก็สไลด์เดินหน้าถอยหลังพร้อมยกรองน่องได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวไล่ไปต่อที่ด้านข้างนะครับคันนี้นะครับมีการกุผนังกุผนังใหม่ทั้งหมดนะครับเป็นวัสดุผ้า Alcantara นะครับให้สัมผัสที่นิ่มนะครับแล้วก็ดูสวยงามมากนะครับ ไล่มาตรงขอบหน้าต่างนะครับคันนี้ มีการหุ้มใหม่เช่นกันนะครับเป็นกุผนังแบบ เอ่อ VIP นะครับกุผนังแบบ VIP พร้อมติดไฟนะครับเป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับเพื่อเพิ่มบรรยากาศที่เอ่อสวยงามในการเดินทางนะครับ พร้อมกับคันนี้นะครับมีทำ หลังด้านหลังคานะครับมีการทำเป็นหลังคา VIP นะครับเป็นหลังคา Star Roof นะครับพร้อมด้วยไฟ อาร์ จี บี ไฟ อาร์ จี บี เนี่ย ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับตัวนี้เป็นสีฟ้าอยู่นะครับเราเปลี่ยนให้เป็นสีแดง สีเขียวสีน้ำเงิน ตัวนี้ก็ทำได้เช่นกันนะครับพร้อมรีโมทตัวนี้เป็นรีโมทแบบไฟดาวนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนสีได้เช่นกันไฟดาวนี้เป็นสีน้ำเงินอยู่นะครับเราก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว อ่าสีแดง สีฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับเปลี่ยนสีได้เช่นกันนะครับ และยังมีติดตั้งนะครับเป็นชุดรางแอร์นะครับของเดิมจะไม่มีชุดรางแอร์ด้านข้างทั้งซ้ายทั้งขวานะครับตัวนี้เราก็มีการทำรางแอร์ขนาดใหญ่นะครับเพิ่มเติมให้เช่นกันนะครับมีทั้งหมดประมาณหกช่องนะครับฝั่งละสามช่องนะครับตัวนี้มีเพิ่มให้นะครับจะได้มีเอ่อแอร์ทั่วถึงทั้งคันรถนะครับเดี๋ยวไล่ไปต่อที่เบาะผู้โดยสารแถวสุดท้ายนะครับว่ามีการทำอะไรไปบ้างครับโอเคครับเราก็มาอยู่ในแถวหลังสุดของรถ Toyota Hiace คันนี้นะครับคันนี้นะครับมีการติดตั้งนะครับเป็นโซฟาขนาดสามที่นั่งขนาดใหญ่นะครับตัวนี้มีการ upsize ให้ใหญ่ขึ้นมาเป็นพิเศษเต็มพื้นที่ของ Toyota Hiace คันนี้นะครับเพื่อเพิ่มความนั่งได้สบายขึ้นนะครับเวลาเดินทางไกลๆนะครับก็จะเป็นแบบระบบแบบปรับไฟฟ้านะครับสามารถปรับสไลด์เดินมาด้านหน้านะครับแล้วก็ปรับเอนนะครับตัวนี้ปรับเอนสามารถปรับแยกได้ทั้งสามตัวนะครับสามารถแยกกันได้หมดนะครับแล้วก็คันนี้นะครับมีการด้านหลังมีการติดตั้งเพิ่มเติมนะครับเป็น ยู เอส บี Type A และ Type C นะครับเรามีติดตั้งเพิ่มเติมให้เช่นกันนะครับแล้วก็ยังมีช่องวางแก้วนะครับที่เราทำไว้ให้นะครับฝั่งละหนึ่งช่องนะครับวางสองแก้วนะครับตัวนี้ก็มีการติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับพร้อมอุปกรณ์มาตรฐานอะไรเงี้ยที่มากับกับรถนะครับเป็นอุปกรณ์ค้อนทุบกระจกอะไรเงี้ยเรายังมีติดตั้งให้เช่นเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะครับว่าเรามีการติดตั้งระบบความปลอดภัยใดๆเพิ่มเติมให้กับรถคันนี้มาครับเดี๋ยวเรามาอยู่ในโซนสุดท้ายของรถคันนี้นะครับคือโซนด้านหลังที่ผมพูดถึงนะครับที่เรามีการติดตั้งเพิ่มเติมนะครับเป็นชุดที่แบบว่าเป็นระบบความปลอดภัยของรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อ่าเมื่อสักครู่นี้ผมก็ลืมพูดถึงไปนะครับคันนี้ก็มีติดตั้งเพิ่มเติมนะครับเป็นชุดฝาท้ายไฟฟ้านะครับเป็นโช้คไฟฟ้าตัวนี้นะครับเพิ่มความสะดวกสบายในการเปิดฝาท้ายรถคันนี้นะครับ อ่าแผนกล้องเข้ามาครับ ตรงนี้จะเห็นไหมครับว่าตรงนี้เรามีการติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เป็นชุดอุปกรณ์ถังดับเพลิงนะครับ ตัวนี้มีการติดตั้งให้ทั้งทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ อ่า เราติดให้ไป สองอันนะครับผม อ่า จะเป็น มาตรฐานความปลอดภัยนะครับ ที่ในอนาคตนะครับ ทางขนส่งจะบังคับใช้ในรถตู้แบบตู้แบบนี้นะครับ อ่า เราก็ทำเพิ่มเติมให้ลูกค้าเช่นกันนะครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปการรีวิวนะครับ Toyota Hiace คันนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนเพจ SCD หรือท่านที่กำลังจะตัดสินใจนะครับ ซื้อรถตู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hiace Commuter หรือรถตู้ใด ๆ ก็ตามนะครับ สามารถติดต่อพวกเรานะครับ ได้ช่องทางตามด้านล่างนี้ครับ เป็นของพวกเราทีมงาน SCD Auto Seat นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมยุทธ SCD นะครับ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ